เรื่องอะไรแย่ๆเกิดขึ้นนั่นไง โอ้โห เอาตัวรอด เรียกลิฟต์เร็ว มาเร็วๆเอื้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม The Baby in Yellow อีกแล้วนะครับวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็น โอเค อันใกล้จะสุดท้ายแล้ว โอเค ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่กันใน อันนี้ไม่ใช่คืนละพิกแมนคุ้มข้างโอ้โหโอเค ไป ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคก็ต่อจากครั้งที่แล้วที่เรายืนอยู่บนลิฟต์แล้วก็ตายมันก็ไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราต้องทำอะไร อุ้ย อุ้ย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  ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์เกิดอะไรขึ้นลิฟต์ ลิฟต์อือ เอ้าลิฟต์พัง อ๋อไม่ได้พัง อ๋อแล้วก็ยังต้องตาม วิญญาณฟรีเจ็ดเต็มสิบสอง ยอดเยี่ยม น่ากลัวมากเลยอ่ะโอ้ โอเค ลงมาแล้วยังไง โอ้กระต่าย โอ้ โอ้ my god my god เกิดอะไรขึ้นนะ อุ้ย โอเค ไอเด็กนี่ มันไปไหนแล้ว อืมสวัสดี อีกแล้ว อ้าวเขาไปไหนแล้ว เฮ้เราต้องตามล่าจับเจ้าเด็กนั่นเนาะ โอเคมันปะอือหือ มาให้จับสักอือหือ โถ โถเอ้ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรอะ <laughs> รางวัลหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสองพันเก้าโท มาตั้งอะไรตรงนี้ อะไรอะต้องการดนตรีเพื่อเล่น พอดีอืม เอ๊ะเหมือนเหมือนเห็นแผ่นดนตรีเอออยู่นี่ นี่ อ้าวเฮ้ย นี่อ้าว ก็ว่าง อ้าวโถเอ้ยต้องการ ดนตรีเพื่อเล่น นั่งตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อีก อ่ะเด็ก เด็กอือหือ เออไม่จับมันแล้วสำรวจต่อกันแหละ เขาบอกว่าให้สำรวจอพาร์ตเมนต์ เออหยิบบันทึก แล้วเราต้องเอาไปเสียบนี้เหรอ โถเอ้ย โยนทิ้งไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  บันทึกที่หายไปนี่ไง เล่น อะไร เพลง มันเป็นเพลงขึ้น ไอเด็ก มาให้จับซะดีๆ มันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โห วิ่งเก่งมากเลย โอ้ย แล้วเราเปิดแล้วเพื่ออะไรเนาะ เฮ้ ฉลับบันทึก อันนี้เหรอ โยนออกไป เล่นละ นี่ก็อีกเพลง ไอเด็กนี่มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เดินออกไปได้ได้ไหม โถ โถเอ้ย เฮ้ย เจ้าเด็กนั้น มันไปอีกแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรต่ออ่ะ สำรวจอพาร์ตเมนต์ เราก็ อืม มีบันทึก แล้วก็สำรวจไปแล้วนี่ ดูซิว่าเราต้องทำอะไรต่อ สลับบันทึก เออ โยนทิ้งไป ไอเด็ก ไม้ จับ อือหือกด เขาบอกให้เรา อืม แตงโม อ่ะ เอาไหม เนี่ย มีอยู่เนี่ย เอาไหมเนี่ย อือหือ แล้วเราต้องทำอะไร อืม ผมเจอสิ่งนี้ ระวังได้ไหมเฮ้ย ต้องหาชิ้น เออ นี่ไงอีกแล้ว เอาเฮ้ย เอา แล้วยังไง เล่นเปียโน แล้วยังไง เราต้องหยิบ หยิบ เออ แล้วก็วาง วาง วาง ไม่ใช่เพลงเปียโน โถเอ้ย ออกไปเลย โอ้ โถ มันจะมีตรงไหนอีกอะ โอเค ตรงนี้ เราก็แค่ต้องเอาไปวาง โอเค เหมือนเสร็จแล้วเราจะต้อง เล่นเปียโนเหรอ แล้วยังไงต่อ เสร็จแล้วยังไง ก็เล่นต่อเหรอ อืม มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วเจ้าเด็ก นั่นมันเราก็น่าจะยังจับมันไม่ได้อยู่ เราก็ต้องหาอีกชิ้นหนึ่งอะมันสองเต็มสามซึ่งเราก็ ของขวัญเปิดมาอะไรก็ไม่รู้จากนั้นมันก็โอเค เป็นกล่องใหม่ขึ้นมา เออมันจะมีตรงไหนบ้างอะ อ๋อนี่ไงโอ้โห นี่เออเสร็จแล้วเราก็เล่นเปียโน เออ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น <gasps> เด็กมา โอ้ว้าว แล้วไง อุ้ย สวยแล้ว ไหนอะ นั่นสวิตช์เหรอปลดล็อกประตูสู่ลิฟต์ ไหนสวิตช์ สวิตช์อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  อ้าว นั่นส เสียงอะไรอะ อ้าว โธ่คิดไปเองโธ่เอ้ยเฮ้ย ยังไง <gasps> ย่อย่อ ไปแล้ว <gasps> มันเป็น ทางลับเหรอ ใช่ไหม โอ้ว้าว โอ้ตอนนี้เสียงแปลกๆเริ่มมาแล้ว <gasps> วัด เพลงกล่อมเด็กราชามันคืออะไรเอาเอากดกดเออ แล้วยังไง ฟันบันทึกของพิกแมน อุ้ย ตกใจหมดเลย โอเคสวัสดี สวัสดี เฮ้ยฟังเออนี่สลับบันทึก เล่นบันทึก หยิบกุญแจแล้วปลดล็อกประตู แบ แบแบ ไปแล้วไปเร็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 ว มันต้องมีอะไรประหลาดเกิดขึ้นแน่ โอ <gasps> เค ขออันที่ work ละกัน ลง อ้าวแย่ละไฟดับ นี่โอเคมีกระต่ายอยู่ เอ้ย ทำไมตรงนี้มันแปลกๆโอ้ว้าว ดูเหมือนมันจะนำพาเรามาในห้องนี้สินะ โอ้นี่ไง ปิดก่อน หยิบฟิว เฮ้ยต้องใส่ฟิวเหรอ นี่ไง เสร็จแล้วไง ตรงนี้ยังคลิกอะไรไม่ได้ต้องใส่ฟิวเพิ่มหรือเปล่า ไหนอ๋อนี่มีไฟฟ้าต้อง หายกันหนึ่งเหรอ โอเคตรงนี้ เรียบร้อยเราจะต้องหาฟิวอีก เอ๊ะตรงนี้หยิบฟิวได้อีก <laughs> โอเค อืม ทีนี้ล่ะ เฮ้ยปลดล็อกต้องหากุญแจเอ้ยรหัสอีกโอ้ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรขึ้นราชา มันคืออะไร <gasps> เจอฟิวแล้วอันนี้เออทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้นี่ก่อนฟิว หยิบเออโอเคไปแล้วไปแล้ว มาว่างอือ ไอเด็ก เฮ้ยตรงนี้ก็แค่ต้องหยิบตรงนี้แบะ จบ เฮ้ย แล้วมันก็จะ ทิ้ง โอเคมันไม่ใช่เวลาตอนนี้ ที่เราจะทำ นี่ตรงนี้ <gasps> มีอะไรไหม อ้าว โถเอ้ยแค่ปิดโถ เอ๊ะอันนี้มันมันมันจะเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า รหัสอะแล้วรหัสมันคืออะไรอะ เออน่าสนใจดี รหัสหรอ เดี๋ยวนะ หยุดน้องไม่ให้ขโมยฟิว หยิบเลย จบ จากนั้นแล้วก็เอาไปทิ้ง ทิ้งตรงไหนอะมันไม่มีที่ทิ้งอะ ทิ้งข้างนอกได้ไหม ล็อกอยู่อู้หู เดี๋ยวนะตรงหน้าประตู สี่สามหรอ เฮ้ยนี่มันสัญลักษณ์นี้นี่สี่สามแล้วมันโดนลบออกไปอ่ะ อืม สี่สาม รู้แล้วว่าตอนนี้รหัสมันก็คือมี สี่ สาม แต่ที่เหลือเรายังไม่รู้อะว่ามันคืออะไรเรารู้แค่สี่สามอย่างนี้อะครับ อ้าว ทีนี้แหละ เราจะต้องหาเองตรงไหน มันจะมีไหมมันมันต้องมีมันต้องมีรหัสน่าจะอยู่ในนี้อะครับ อืมถ้าเรา ย่อมันมันจะมีปุ่มอะไรให้เรากดเหรอ เอ๊ะตรงนี้ ตรงนี้มันคืออะไรอะ ก็น่าจะปุ่มธรรมดา ไม่น่าไปทำอะไรได้เอ๊ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ แหมเด็กดื้อ โอ้ เดี๋ยวนะตรงนี้อ่ะ หนึ่งเจ็ด เออ สี่สามหนึ่ง เจ็ด โอเค <gasps> นี่ ลงไป นี่แล้วก็ใส่ได้ หวังว่ามันจะ work นะ โอ้ my god โอ้ my god นี่มัน นี่มัน โอ้โห no escape อู้หู อย่า อย่าหนี มันต้อง มีเรื่องอะไร แย่ๆเกิดขึ้นนั่นไง โอ้โห เอาตัวรอด เรียกลิฟต์เร็วมาเร็วๆเอื้อ ราตรีสวัสดิ์ ตาย อ้าว เฮ้ย โอเคเราคงต้องวิ่งมาฝั่งนี้แล้ว โอ้ สวยแล้วเอือ แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะอ้าวซวยแล้วไง เดินเข้าหาเขาโอ้โห เดี๋ยว เป็นการทำที่โง่มาก โอ้ยแล้วเราจะต้อง ทำยังไงโอเคน่าจะต้องไปฝั่งนี้ผมไปหามาว่าเราจะต้องมาตรงนี้ หยิบ เปิด เร็วไปดิเร็ว เร็วโอ้ เร็วพระจันทร์เสี้ยว พระจันทร์ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเปิดไปไปเร็วเร็วเร็วเปิดเปิด โอ้โหอุ้ย โอ้ไปแล้ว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 ปิดลิฟต์ อุ้ย อู้ คำทางโหลด โอ้ทางออกอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอยู่ที่นี่ตลอดไป คำร้องของฮัสเตอร์ โอ้โอเคก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วกับอะไรนะ Pickman นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ